สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับ วันนี้ก็มาเจอกัน ด้วยเรื่องการทำอาหารหวานนะครับ ไว้กินนะครับ เป็นฤดูกาลของผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นอาหารอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยดีกว่านะครับ ครับสังขยาทุเรียนนะครับสำหรับปีนี้ทุเรียนก็มาอีกแล้วนะครับ พี่ชายก็เป็นคนชอบทานทุเรียนนะครับ แต่ว่าทานแล้วมัน กลั้นตัวเองไม่ได้ คือมัน กินแล้วกินหมดลูกนะครับ ก็เลย คิดวิธีการใหม่นะครับ จะทำเป็นสังขยานะครับ นี่เนื้อทุเรียนนะน้ำหนักครึ่งกิโลนะครับ เอาแต่เนื้อมันนะครับ น้ำหนักครึ่งกิโลนะครับ ส่วนผสมก็ทุเรียนครึ่งกิโลนะครับ ไข่ไก่เอาแค่10ฟองนะครับ10ฟอง แต่ว่ามันมีอยู่14ฟองนะครับ แต่ว่าเราต้องต๊อกทีละใบนะครับ กลัวว่ามันจะเสียนะครับ เพราะว่าใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วนะครับ อย่างอื่นก็มีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยครึ่งกิโลเหมือนกันนะครับ ทุเรียนครึ่งกิโล น้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโลนะครับ นมข้นจืดนะครับ250 ml นะครับ กะทิ250 ml นะครับ แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง 2ช้อนโต๊ะนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวทำสูตรเป๊ะเลยนะครับ สูตรเป๊ะนะครับ เอาละเดี๋ยวพี่ชายจะต๊อกไข่ใส่ก่อนนะครับ10ฟองนะครับ คือเราจะต๊อกครั้งละฟองนะครับ กลัวว่ามันจะเสียนะครับ เรียบร้อย ครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนี่ ใส่ในหม้อเลยนะครับ ใส่ในหม้อ ครับเสร็จแล้วคน ไข่ให้เข้ากันนะครับ ตีไข่ให้เข้ากัน ส่วนทางนี้นะครับ เอานมข้นจืดใส่ไปเลยนะครับ ละลาย น้ำตาลมะพร้าวให้ละลายก่อนนะครับ ใส่หมดกล่องเลยครับ250 ml นะครับ250 มิลลิกรัมนะครับ กล่องเล็กนะครับ ครับ แป้งมันสำปะหลังนี่ตวงนะครับตวง2ช้อนโต๊ะนะครับไม่ต้องแถมนะครับ การที่ไม่ต้องแถมคือ อย่าให้มันล้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปัก ประมาณนี้นะครับ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนะครับ แป้งมันสำปะหลัง2ช้อนโต๊ะนะครับ ง่ายๆนะครับทำตามสูตรนี้เลยนะครับ ครับพี่ชายขออนุญาตใช้ถุงมือใช้มือเลยนะครับขยำนะครับ ขยำให้น้ำตาลมันละลายนะครับ อ้าวไหนๆขยำแล้วก็ขยำทุเรียนไปด้วยเลยนะครับ แหมกลิ่นหอมทุเรียน <laughs> สงสัย แหมมันต้องชิมแต่ทุเรียนเปล่าก่อนละมั้งเนี่ย พูดถึงทุเรียนนะครับถ้าช่วงไหนที่ทุเรียนถูกนะครับ ซื้อมาแกะใส่ช่องฟรีซนะครับเก็บได้เป็นปีนะครับใครที่ชอบทานทุเรียนเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องเป็นช่วงที่ทุเรียนถูกนะครับช่วงที่ออกเยอะๆนะครับ เอานะครับพี่ชายจะแบ่งปั่นเป็น2รอบนะครับ ครับพี่ชัยก็จะเทเก็บกันนะครับเดี๋ยวปั่น อีกครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเนื้อเนียนมากนะครับ เนื้อเนียนมาก นะครับเนื้อเนียนแต่ว่ามันมีฟองนะครับเดี๋ยวฟองนี่มันจะหายไปนะครับเมื่อเวลาเราเอาขึ้นตั้งไฟนะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะปั่นอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ครับ ดูนะครับนี่ ละเอียดมากนะครับเนียนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟกันนะครับ ครับเอาน้ำใส่กระทะตั้งไฟนะครับเปิดแก๊สครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดมาดูกันนะครับ ครับเมื่อตั้งกระทะน้ำร้อนเดือดนะครับเราก็เอา ที่รองกระทะนะครับที่รองหม้อนะครับวางลงไปในกระทะก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้หม้อของสังขยานี่เจอกับความร้อนโดยตรงนะครับ นี่เมื่อวางไปแล้วนะครับเราก็เอาหม้อสังขยานี่วางในน้ำอีกทีนะครับ มันเป็นเหมือนกับการตุ๋นนะครับ ทีนี้เราก็มัน คนนะครับคน อย่าให้แป้งมันเกาะเป็นก้อนนะครับ ถ้าแป้งเกาะที่ก้นหม้อมันก็จะไหม้นะครับ เมื่อคนไปได้ประมาณ15นาทีนะครับ แล้วก็เห็นว่าเนื้อของสังขยาสุกดีแล้วไม่มีฟองอากาศที่ผิวหน้าของสังขยานะครับเราก็ทำการปิดแก๊สนะครับแล้วก็เอาไปพัก ในน้ำเย็นเพื่อจะให้สังขยาเย็นตัวก่อน ครับเมื่อสังขยาเย็นแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่สังขยานะครับ เนื้อสังขยาที่เหนียวหนึบแล้วก็หอมกรุ่นนะครับเอาละไปปิ้งขนมปังมาแล้วหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับตักใส่ถ้วยดูนะครับ นี่สังขยาของเราโอ้โหเนียนกริบนะครับเนียนมากนะครับนี่เนียน นี่นะครับ หอมฟุ้งนะครับ หอมฟุ้งอ่ะนะครับ ทีนี้พร้อมเสิร์ฟนะครับเอาละ นี่เสิร์ฟแล้วสมมุติว่าเสิร์ฟอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ขนมปังปิ้งนะครับ ตักสังขยามานะครับแล้วก็โรยนะครับ น่าทานนะครับ นี่เหนียวจริงๆนะครับ น่าอร่อย เฮ้ยหอมทุเรียนหอมมากทุเรียน นะครับ โอเคนะครับลองไปทำกันดูนะครับ พี่ชายก็ต้องขออนุญาตลานะฮะ ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์นะครับใช่กดแชร์แคร์นี่กดติดตามเลยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีนะครับทุกคนขอให้มีความสุขนะครับบ๊ายบาย